นะครับสำหรับคนดูนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับ ก็ คนที่บั๊กคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับ ให้กดเลิกติดตามนะครับ แล้วกดติดตามใหม่ แล้วก็เปิดกระดิ่งใหม่เลยนะครับ ก็มันจะต้องรอให้เกิน1วันถึงจะเปิดกระดิ่งได้นะ ลืมบอก ก็คือใครที่บั๊กก็ต้องทำแบบนี้นะ ใครที่ไม่ได้บั๊กก็ไม่ต้องทำนะครับผม โอเคครับ ไปรับชมคลิปได้เลยครับผม
ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นะครับ ก็ ผมได้ข่าวว่ามีอัปเดต15ก็กลับมาเล่นเลยนะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวนี่นะครับ ELECTRO V2 นะครับผม ก็เป็นหมัดใหม่ที่มาในอัปเดตนี้นะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มมาเรียบร้อยละ ใครที่อยากแบบว่า ใครที่อยากให้ผมสอนทำก็บอกได้นะครับ ไป เริ่มกันที่ skill แรกนะครับ ก็ผมจะบอกก่อนว่า เงินที่จะใช้ทำก็3ล้านแล้วก็ 5,000 fragment นะครับผมแล้วก็เราต้อง มีอีกเยอะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีถ้าเกิดอยากให้มีคนสอนนะ เอฟเฟกต์คือสวยมากแบบ เป็นเล็บแมวเลยทุกคน ตอนนี้ผมก็ใช้ผลแมกมาตื่น ใครอยากให้แบบ รีวิวก็บอกได้นะครับ นี่ครับใช้แมกมาตื่นครบทุก skill นะ skill นี้ผมไม่รู้ว่ามัน ตอนก่อนมันอันนี้มันเป็นแบบ skill อุกกาบาตใช่ปะก็คือตอนนี้ทำไมมันเป็นปล่อยอันนี้ไม่รู้แม่งโคตรเบาอ่ะทุกคน โอเคไปรีวิวอันนี้กัน เริ่มที่ skill แรกนะครับ skill แรกถ้าเกิดกดทีเดียวมันจะเป็นการฟึบฟึบแล้วก็พุ่งไปอย่างนี้นะเอาอีกครั้งนะ skill Z นะครับ ดูแบบมุมไกลนะ ระยะก็จะเป็นแบบระยะใกล้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเรากดค้างมันจะแบบรัวๆทุกคนเข้าใจปะ แบบข่วนรัวๆ เอาใหม่ อันนี้จะเป็นแบบกดทีเดียวนะฟึบฟึบฟึบข่วน2ทีแล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดค้างมันจะเป็นแบบนี้อะแบบข่วนรัวๆเลยอะแล้วก็พุ่ง มันจะพุ่งไกลกว่าเดิมนะครับผม ดู อันนี้ก็จะเป็นระยะประมาณนี้นะ ปุ๊บ นี่ไกลกว่านั้นอีก แต่ถ้าเกิดเรากดทีเดียวระยะประมาณนี้มันจะไม่ถึงนะครับผม เดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บนึง เนี่ย มันจะ ใกล้ใกล้ขึ้น ต่อไปเป็น skill X นะครับผม เวลาใส่ฮาคิก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน จะมีแบบเอฟเฟกต์สายฟ้าที่ชัดขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นสกิล C นะครับ จะเป็น ผมขอข้ามสกิล X ไปก่อนนะ สกิล C นะครับ เป็นสกิลที่โคตรเท่แล้วก็แรงที่สุดนะ รอดูนะทุกคน ฟึบจะเป็นการพุ่งไปแล้วก็ดีดศัตรูขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นการ ผมก็ไม่แน่ใจ combo นะ ผมก็ใช้แบบเนี้ย ฟึบฟึบแล้วก็พุ่งมาอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันแบบไม่รู้ว่ามันใช้ไง ผมก็อันนี้ แล้วก็มีหมวกวาคิลี่ด้วยนะครับ สกิล X ก่อนแล้วกันมา สกิล X นะครับ จะเป็นแบบว่าสกิลพุ่งนะครับ กดค้างมันจะมีแบบเอฟเฟกต์สายฟ้าเนี่ย ก็คือยิ่งถ้าเกิดเราค้างนานมันจะมีการชาร์จแล้วมันจะพุ่งไกลขึ้นนะครับ เห็นปะ มันจะพุ่งไกลและแรงขึ้นนะครับ เมื่อกี้คือผมชาร์จกดค้างนะครับ แต่จะกดทีเดียวให้ดูนะ เมื่อกี้ระยะประมาณนี้ อันนี้กดทีเดียวฟึบ มันก็จะมาประมาณนี้ มันก็จะมาถึงแค่นี้ ระยะกดทีเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูระยะกดค้างกัน ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ อันนี้คือระยะเท่าเดิมนะเอ้ย นี่คือระยะเท่าเมื่อกี้นะครับ กดค้างปุ๊บ รอชาร์จปุ๊บ พุ่งปุ้ม ดูดิ ก็คือไกลได้แบบ2เท่าอ่ะทุกคน ไกลขึ้นเยอะมาก ส่วนสกิล C นี่ผมไม่รู้ว่ามันชาร์จได้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะกดทีเดียวไปฟึบแบบนี้เลย ก็คือมันจะเป็นการแบบเด้งปุ๊บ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  แล้วก็พุ่งลงมาอย่างนี้นะครับ เด้งขึ้นไปด้านบนแล้วก็พุ่งลงมา เดี๋ยวจะมาลองกดค้างกันนะครับ รอสกิล cooldown แต่คือผมชอบสกิลนี้มากอะแบบขวนปุ๊บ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  คืออันนี้ถึงแม้ว่าสกิลแรกมันจะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่า มัน PVP นะครับ ผมใช้เนี่ยล่าตอนนี้ค่าหัว4 ล้าน 1แล้ว ลองสกิล C ใหม่อีกครั้งนะ แบบกดค้างนะ ดูมันจะมีการชาร์จอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะปุ๊บปุ๊บ ใช่ ไม่มีอ่ะ รอดูว่ามันจะมีชาร์จครั้งที่3หรือเปล่า หรือว่ามีแค่2ครั้งวะ แต่ว่าเวลาสู้กับพระผมแนะนำให้กดตีธรรมดานะ ใครที่ใช้เป็นแบบผลพระอย่างเงี้ย เห็นปะ หมัดนี้ก็คือจะตีแบบรัวมากดูดิทุกคน ฟึบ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 รัวมาก แล้ว damage การตีปกติของหมัดนี้จะแรงมากๆนะทุกคน ก็คือ damage ก็จะเป็นประมาณ1,000 1,600 1,700อะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น damage พุ่งเราจะได้ damage รัวๆนะ ส่วนท่านี้ damage ก็จะประมาณ 2,300 เลยทีเดียวนะครับผม อันนี้นะครับฟุบฟุบทีละ10ทีละ 10.1 นะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดน่าจะประมาณ 1,300 นะครับ ท่าแรกนะครับ 1,300 ส่วนท่าสุดท้ายขอดูใหม่อีกทีนะครับ ปึ๊บ มี 1,700 แล้วก็อีก 100 ก็ประมาณ 2,500 นะครับผมทั้งหมดนี้ damage รวมทั้งหมดของหมัดนี้นะครับ ก็จะประมาณ 6,000 นะครับผม 6,000 แล้วถ้าเกิดผมจะลองใช้ combo แบบนี้ดูอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมอะ คือผลแมกมามันติด burn นะทุกคน ปึ๊บแล้วก็ต่อด้วย skill S อ๋อไม่ได้มันเด้งไกลเกิน ส่วนใหญ่เวลาเราสู้กับคนเราน่าจะกดแค่ทีเดียวอ่ะ อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยมันจะเป็นปล่อยแบบหมัดรัวๆโอเค เดี๋ยวผมค่อยรีวิวหมัด EP หน้าแล้วกัน EP นี้ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า มันก็หมัดมันก็ไม่น่าจะต้องรีวิวอะไรเยอะ เพราะว่ามันมีแค่3 skill นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วคือผมแบบ ใช้อะไรคาตานะ <laughs> ผมใช้คาตานะทุกคน ใครที่มีแบบรู้วิธีเอาดาบอ่ะก็บอกผมด้วยนะ คือตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้วิธีเอาของในโลกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกัน